สวัสดีครับ ผมช่างพลนะครับ วันนี้ก็ มาดูแนวทางการ เก็บตะกั่วนะครับ บนบอร์ดนะครับ พวก IC เล็กๆนะครับ ปกติเวลาเราซับตะกั่วหรือเก็บตะกั่วเนี่ย เราก็จะใช้ลวดซับใช่ไหมครับ แต่ว่าในบางสถานการณ์ที่แบบ IC มันเล็กนะครับ สมมุติว่าเรายก IC Backlight พวก IC Backlight หรือ IC Audio IC Audio มันจะเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้คือ IC Audio ของ iPhone 6 นะครับ ยกตัวอย่างอย่าง IC เม็ดเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ หัวแร้งเราลงไม่ได้เราใช้ลวดซับไม่ได้นะครับ เราก็เลยแก้ด้วยการ เดี๋ยวเราจะเก็บตะกั่วบนบอร์ดด้วยหัวแร้งนะครับ ดูเป็นแนวทางรับชมเป็นแนวทางนะครับ โอเค หัวแร้งผมใช้ความร้อนประมาณ 390 นะครับ
เป็นได้
เดี๋ยวเรายก IC ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมยก IC เม็ดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยก IC Audio ด้วยนะครับสองเม็ดนี้นะครับ IC ที่เป็นเม็ดกระจกเม็ดแก้วอย่างเงี้ยนะครับ อย่าง IC Audio เนี่ย การยกมันจะยกยากกว่า IC ที่เป็นเม็ดด้านนะครับ ก็คือ IC เม็ดด้านที่เป็นเซรามิกอย่างเงี้ยครับ เวลายกมันจะยกง่ายกว่า เพราะว่า มันจะบินแตกยาก แต่ว่า IC เม็ดแก้ว อย่าง IC Audio เม็ดเนี้ย มันจะถ้าเรา ไม่ชำนาญพอนะครับ หรือเราไม่ระมัดระวังเนี่ยเวลายกเนี่ยตัว IC อาจจะบินแตกได้นะครับ บินแตกทีนี้ก็คือ บินแตกหักนี่คือใช้ไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ยก IC ก่อนแล้วกัน ความร้อนที่ผมใช้ก็ 320 นะครับ เรายกแบบ 330 นะครับ ยกแบบไวๆ ตอนยกเราก็ใส่ฟักสักหน่อยนึงครับ เพื่อมันจะได้ ยกง่ายขึ้นนะครับ เป่าจอไปเลยครับ เราก็จับประคองไว้ตะกั่วละลายเราก็ยกขึ้นมานะครับ เรียบร้อย ทีนี้ ยก IC Audio เม็ดดำเม็ดแก้วนี่นะครับ เม็ดใหญ่นี่นะ อันนี้คือ คลิปนี้ก็คือเราจะมาดู นะครับ ว่าการเก็บตะกั่วแบบกรณีที่แบบ ลวดซับลงไม่ถึงอย่างเงี้ยเราจะทำการเก็บยังไงนะครับ
กินใจแหวกก่อน
โอเค
เรากินเอาเวอร์ก่อนแม่ เอาเวอร์ก่อน
เดี๋ยวผมเอาซีออกไปก่อนนะครับ เนี่ยเม็ดมันเล็กมากนะครับ เนี่ย
เอาเวอร์นี่เหรอ
เทียบกับเม็ดใหญ่เม็ดมันเล็กมากนะครับ
เอาเวอร์ไหม
เนี่ย นี่เราจะเก็บตะกั่วนะครับ2เม็ดนี้ ผมใช้หัวแรงเป็นหัวแรงปลายตัดนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นหัวแรงปลายตัดนะครับ ข้อดีของหัวแรงปลายตัดคือมันจะ ให้ความร้อนได้ดีกว่าปลายเข็มหรือปลายเข็มนะครับปลายเข็มมันก็ ความร้อนมันจะ drop ลงไปนะครับแต่ว่าปลายตัด อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมถนัดปลายตัดนะ อันนี้ครับ เราแค่ไล่นะครับ ไล่ให้ตะกั่วที่อยู่บนบอร์ด ดูดติดขึ้นมากับหัวแรงนะครับเนี่ย ไล่ผ่านๆครับ อันนี้คือผมไม่ใช้ลวดซับเลยนะครับ
นอนมากินยา แม่ลืมเอายาให้หนูกิน
นนเสียงเบาๆลูก พ่อทำงานอยู่ เนี่ยเราเก็บมาได้ระดับหนึ่งเราก็ทำความสะอาดปลายหัวแรงนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ไล่เก็บใหม่
แล้ว
ตอนเก็บไม่ต้องใส่ฟักนะครับถ้าเราใส่ฟักเนี่ยตะกั่วมันจะไม่ติดหัวแรงนะครับ
แม่ไม่อยากเอา
พยายามปาดให้เป็นทางเดียวกันครับ แต่ถ้าปกติก็คืออย่างเงี้ยเราใช้ลวดซับมาไวกว่า แต่ว่าคือคลิปนี้คือจุดประสงค์ก็คือว่า เรามาดูเทคนิคการเก็บตะกั่วแบบหัวแรงนะครับ พื้นที่อย่างเงี้ยที่จริงใช้ลวดซับแป๊บเดียวเนี่ยครับไวกว่าเยอะ โอเค เราเก็บสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดครับ
เอา
ใช้สำลีเนี่ยครับ จุ่มน้ำยามา แล้วก็ทำความสะอาดไป
โทรศัพท์เราแตกตก
ช่วยกันช่วยกันแม่น้องแม่จะปูที่เท้า
ดูโทรศัพท์นอน ดูโทรศัพท์โทรศัพท์
เร็วๆเอามาแม่จะปูที่นอนแล้ว
เนี่ยถ้าเราฝึกทักษะนี้ได้ก็คือ ต่อให้ไม่มีลวดซับเราก็สามารถทำงานได้นะครับ
พ่อครับ
ครับลูก
พ่อจะแบตให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพ่อชาร์จให้ลูก เดี๋ยวพ่อทำงานก่อน
โอเค วางไว้นี่นะ
วางนั่นเลยครับ
มีขี้แตก
นี่ครับ เก็บได้เกลี้ยงๆเหมือนกับเราใช้ลวดซับเลยนะครับ สำลีก็ใช้สำลีก้อนทั่วไปนี่แหละครับ สำลีที่ขายตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
แต่ก็ แม่
ไปฉี่เร็วๆเลยไปใส่กันพ่อ
แล้วก็ใช้แปรงปัดสักหน่อยนึง ให้งานมันดู กิ๊บๆหน่อย
แม่จะแม่ฉันเลย
ยายตังช่วยกัน
เนี่ยครับ ไม่รู้กล้องเห็นชัดปะ เนี่ย เก็บได้เกลี้ยงๆเหมือนกับเราใช้ลวดซับเลยครับ โอเค งั้น แล้วก็จุดนี้นะครับ จุดนี้ เหมือนเดิมครับ เราก็ไล่ตะกั่วไปเหมือนเดิม ตอนไล่ก็ไม่ต้องใส่ฟักครับ ให้ตะกั่วมันขึ้นมากับ ติดหัวแร้งมานะครับ อันนี้คือหัวแร้งเราต้องร้อน ความร้อนดีด้วยนะครับ
น้ำสี่
ถ้าความร้อนเราร้อนไม่ถึงตะกั่วก็ไม่ดูดขึ้นมานะครับ
น้ำสี่ น้ำสี่ก็เลยครับ ฮะ น้ำสี่ น้ำให้น้ำให้
สาบานปะ อืม
น้ำให้ครับ
อืม อืม ใส่แพมเพิร์สให้ลูกดิ
เนี่ยสังเกตเวลาผมไลฟ์ผมจะ
เร็วๆหนักมาก
ทำเลย
ไลฟ์ผ่านๆให้ปลายหัวแร้งโดนแค่บอร์ดนะครับเราจะไม่ลง
อยากจะไป
หัวแร้งทั้งหมดนะครับ
ว่าเดี๋ยวโน้ต จะใส่เองไหม
เออ โอ๊ย ใครจะไปกรุงเทพ ใครจะไปกรุงเทพไปทำไม จะไปกรุง อยากไป อยากไป แต่แล้วไป ทอง เอ้ย
โอเค
หาเรื่อง
เนี่ยแค่นี้เองครับ
จะหาเรื่อง ไปเลยหาเรื่อง อุ้ยคนมาพี่พลมาพี่พลมา พี่คนมา
แค่นี้เองครับ
ไม่รู้ว่าจะมา
เราใช้หัวแร้งไล่เรื่อยๆ ลายที่หลุดก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นลายที่ไม่ได้ใช้ มันเป็นลายที่ มันวงจรไม่ได้วิ่งไปไหนนะครับก็คือเป็นลายแบบเป็นลาย เปล่าๆไม่ใช่ลายกาวนะครับ
ป้าลืมมองแม่ไม่ชอบ
เนี่ยประมาณนี้เอง นะครับ ลองไปปรับใช้กันนะครับ
นอน
แค่นี้ก็พร้อมวางแล้ว นะครับ
ไม่เห็น ออกไป
โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับท่านใด
ทำไมทำอย่างนี้ ฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแค่นี้ผมก็เป็นกำลังใจดีใจมากแล้วนะครับ
แม่เลย
ก็ท่านใด
ตอนที่ฟ้องมันยอมแล้ว
หรือสนใจงานซ่อมนะครับก็ทักมาสอบถาม ใน YouTube ได้นะครับหรือไม่ก็ในช่องทาง Facebook ได้นะครับ โอเคครับ
แม่ทำเรา
ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ว่าเรื่องอะไรกันมา